นิทานชาวบ้าน เรื่อง โลภมากลาภหาย ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีผู้หนึ่งมีลูกสาวอยู่สองคน ส่วนภรรยาได้ตายจากไปนานแล้ว เศรษฐีผู้พ่อรักลูกสาวสองคนนี้ไม่เท่ากัน คนพี่เป็นคนช่างเจรจารู้จักฉอเลาะเอาอกเอาใจพ่อ จะว่าอะไรก็คล้อยตามทุกอย่าง จึงทำให้เศรษฐีรักมาก อยากได้อะไรพ่อให้ทุกอย่างไม่เคยขัดข้อง ส่วนคนน้องเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจา เป็นคนเจ้าความคิด จะพูดจะทำสิ่งใด ก็ต่อเมื่อได้ใคร่ครวญดูแล้วว่า เป็นสิ่งที่ดีงาม ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม พ่อจึงไม่ค่อยชอบนัก เพราะเข้าใจว่าเป็นคนหัวดื้อรั้นอวดดี ไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่ ดังนั้น เวลาบุตรสาวคนเล็กจะออกปากขอสิ่งใดๆกับพ่อ จึงมักไม่ค่อยได้ เมื่อครั้งที่แม่มีชีวิตอยู่ บุตรสาวคนเล็กเป็นที่รักใคร่ของแม่มาก เพราะมีนิสัยคล้ายกับแม่ แต่เมื่อแม่ตายแล้วก็ไม่มีใครเอาใจใส่ ประกอบกับคนพี่เป็นคนอิจฉาริษยาน้อง กลัวว่า เมื่อพ่อรักน้องมากกว่าตัวเองแล้ว พ่อคงจะยกสมบัติให้แก่น้องมากกว่าที่จะยกให้แก่ตัว ดังนั้น พี่จึงหาทางกลั่นแกล้งน้องต่างๆนานา นอกจากนั้น ยังหาทางยุให้พ่อเกลียดชังน้อง โดยที่พ่อเองก็ไม่รู้ ด้วยเหตุนี้เอง ท่านเศรษฐีจึงหลงเข้าใจผิด คิดว่าลูกสาวคนโตเป็นคนดีเรียบร้อยว่านอนสอนง่าย ส่วนน้องสาวคนเล็กเป็นคนดื้อรั้นอวดดี ครั้นต่อมาไม่นานนัก เศรษฐีก็ถึงแก่กรรม และยกสมบัติส่วนใหญ่ให้แก่ลูกสาวคนโต ส่วนลูกสาวคนเล็กได้บ้างเล็กน้อย แต่พี่สาวหาได้พอใจไม่ ถึงตนจะได้ทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ก็ตาม เพราะใจจริงของตนนั้นต้องการจะได้ทรัพย์สมบัติของพ่อแต่เพียงผู้เดียว เมื่อเป็นเช่นนี้จึงแกล้งทำอุบายบอกกับน้องว่า พ่อของเราก็ตายไปแล้ว เหลือกันอยู่เพียงสองคนพี่น้องเท่านั้น ต่อไปนี้เราควรจะรักใคร่กลมเกลียวกันให้ดี อย่าให้ชาวบ้านครหานินทาได้ว่า พอพ่อตายพี่น้องก็แย่งสมบัติกันทันที น้องฟังดังนั้นก็พาซื่อ คิดว่าพี่สาวคงจะกลับตัวเป็นคนดีแล้ว จึงได้มอบทรัพย์สมบัติส่วนของตนที่ได้รับแบ่งจากพ่อฝากกับพี่ไว้ เพื่อให้พี่ช่วยเก็บรักษาไว้ให้ด้วยเมื่อพี่ได้รับครอบครองทรัพย์สมบัติคนเดียวเช่นนี้ ก็มีความกระหยิ่มใจ และหาโอกาสที่จะไล่น้องสาวออกจากบ้าน เพื่อตนจะได้มีสิทธิ์ขาด ครอบครองทรัพย์สมบัติแต่เพียงผู้เดียวในที่สุดก็ทำอุบายเอาเข็มขัดทองไปซ่อนไว้ในที่นอนของน้องสาว แล้วก็ประกาศไปว่าเข็มขัดทองของตนหายไป จึงทำให้การค้นหาตามห้องต่างๆของคนที่อยู่ในบ้าน และพบว่าเข็มขัดนั้นอยู่ในห้องของน้องสาว จึงเรียกน้องสาวมาดุด่าว่ากล่าวต่างๆนานา หาว่านิสัยไม่ดีชอบลักขโมยน้องสาวก็ได้แต่ก้มหน้านิ่ง ไม่รู้จะแก้ตัวว่าอย่างไร เพราะเขาพบของกลางในห้องของตัว เมื่อพี่สาวเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งได้ใจ จึงขับไล่น้องสาวออกจากบ้าน เพราะถ้าขืนอยู่ไปก็คงจะขโมยทรัพย์สมบัติของตนเป็นหมดแน่ ถึงแม้น้องสาวจะอ้อนวอนอย่างไร พี่สาวก็ไม่ยอมให้อยู่ในบ้านอีกต่อไปเมื่อน้องสาวเห็นว่าไม่มีทางจะตกลงกันด้วยดีได้ จึงออกปากทวงข้าวของต่างๆที่ฝากกับพี่ไว้ แต่พี่สาวกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และไม่ยอมคืนให้ แถมยังขับไล่สายส่งให้น้องสาวออกไปจากบ้านตนโดยเร็ว น้องสาวจึงต้องออกจากบ้านที่เคยอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ด้วยความเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่ง ร้องไห้ก้มหน้าก้มตาเดินออกจากบ้านไปตามยถากรรม ชาวบ้านแถวนั้นเห็นเข้าก็สงสาร จึงชวนให้ไปพักอยู่ด้วย นางก็เลยไปอาศัยอยู่กับครอบครัวหนึ่ง และต่อมานางก็ได้แต่งงานอยู่กินกับลูกชายของเพื่อนบ้านและช่วยกันทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็ง แต่แล้วก็เกิดเหตุร้ายขึ้นกับครอบครัวของนางและชาวบ้านแถบนั้น คือในปีนั้นเองก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ ข้าวปลาอาหารและไร่นาเสียหายหมด ครั้นเมื่อน้ำลดแล้วไม่นานก็เกิดข้าวยากหมากแพงขึ้น เพราะข้าวปลาอาหารที่เก็บสะสมเอาไว้ก็หมดลง สามีภรรยาคู่นี้จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี ชาวบ้านแถบนั้นก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน ไม่มีใครช่วยใครได้ ก็เห็นมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือที่บ้านพี่สาวดังนั้นสองสามีภรรยาจึงชวนกันไปหาพี่สาว เมื่อไปพบพี่สาว นางก็แนะนำให้สามีรู้จัก พี่สาวเห็นเช่นนั้นก็พูดว่า แกมาหาฉันเรื่องอะไรกันยะ น้องสาวก้มหน้าแล้วตอบว่า ฉันอยากจะมารบกวนพี่สักเล็กน้อย พี่สาวก็ตอบอย่างมะนาวไม่มีน้ำว่า ฉันไม่มีอะไรจะให้แกหรอก น้องสาวแข็งใจพูดอ้อนวอนอีกต่อไปว่า ถ้าพี่ไม่กรุณาฉันก็คงอดตายแน่ เพราะเวลานี้ข้าวปลาอาหารที่บ้านไม่เหลือเลย เนื่องจากถูกน้ำท่วมเมื่อคราวที่แล้ว ชาวบ้านแถบนั้นก็แย่เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นฉันก็คงไม่มารบกวนให้พี่ต้องเดือดร้อนหรอก เมื่อชาวบ้านเขาไม่มีแล้วฉันจะมีได้อย่างไรยะ น้องสาวกล่าววิงวอนอย่างน่าสงสารต่อไปว่า โธ่พี่ ฉันขอความกรุณาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ต่อไปฉันจะไม่มารบกวนอีกแล้ว พี่สาวก็บอกว่า เอ๊ะ ฉันบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิ ถ้าฉันคืนให้แกไป ฉันก็ไม่มีกินเหมือนกัน น้องสาวมองหน้าพี่ด้วยสายตาวิงวอน แต่ก็ไม่ได้ผลอย่างไร ครั้นเหลือบสายตาไปทางห้องข้างๆก็เห็นกระสอบข้าวสารวางอยู่เต็มไปหมดจึงกล่าวขึ้นว่านั่นกระสอบข้าวไม่ใช่หรือพี่ พี่สาวตอบอย่างสะบัดสะบัดว่าใช่แต่มีไว้ขายไม่ได้มีไว้แจกใครนี่ยะ น้องสาวได้ฟังดังนั้นก็น้ำตาไหลออกมาด้วยความคับแค้นใจ นึกว่าพี่เราช่างใจร้ายเหลือเกิน ทำกับเราแสนสาหัสทุกอย่างแม้เราจะอดตายก็ยังไม่ยอมช่วยเห็นทีเราจะไม่กลับมาเหยียบบ้านนี้อีกแล้ว คิดแล้วนางก็ชวนสามีลาพี่สาวกลับบ้านของตน ครั้นเมื่อกลับถึงบ้านแล้ว สองสามีภรรยาก็ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกันดี เพราะอดข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้วสามีก็บอกว่าให้นางรออยู่ที่บ้าน เขาจะลองเข้าป่าไปหาอาหารดู เพื่อจะพบอะไรที่พอจะกินได้ก็จะเอามา ครั้นแล้วสามีก็ลงเรือนไปพร้อมกับมีดเล่มหนึ่งเดินหายลับเข้าไปในป่า เมื่อไปถึงป่าแล้วก็เดินเที่ยวหาอาหารไปเรื่อยๆตั้งแต่เช้าจนบ่ายก็ยังไม่พบอะไรที่พอจะกินเป็นอาหารได้ ในที่สุดก็นั่งทอดอะไรอยู่ที่ใต้ต้นไม้ ฝ่ายเทพารักษ์ที่รักษาป่าเห็นเช่นนั้นก็สงสารเพราะเห็นว่าเป็นคนดี จึงคิดช่วยเหลือโดยแปลงกายเป็นงูตัวใหญ่ขดนิ่งอยู่ใกล้ๆต้นไม้ที่เขานั่ง ชายหนุ่มเหลือบไปเห็นเข้าก็ตกใจกลัวแต่แล้วก็หายกลัวคิดว่าเราไม่มีอะไรจะกินเห็นทีจะต้องลองกินเนื้องูดูสักครั้ง คิดได้ดังนั้นจึงยกมือขึ้นไหว้งูตัวนั้นแล้วอธิษฐานว่า ลูกช้างอดอยากเต็มทีไม่มีอะไรจะกินขอความกรุณาต่อท่านพระยางูขอเนื้อให้เป็นอาหารแก่ลูกช้างพอกันตายไปสักมื้อหนึ่งเถิดขออย่าได้ทำอันตรายแก่ลูกช้างเลย ว่าแล้วเขาก็เอามีดตัดเนื้อท่อนหางของพระยางู แล้วรีบเดินทางกลับบ้านทันที เมื่อไปถึงบ้านก็รีบเอาเนื้องูให้ภรรยาไปต้มแล้วก็นั่งรอด้วยความกระวนกระวาย แต่ในทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงภรรยาร้องเรียกจึงวิ่งเข้าไปหาภรรยาก็ละล่ำละลักบอกว่านี่มาดูอะไรนี่เร็วเข้า ไม่ต้องดูละนะสุกแล้วก็ยกมากินกันเถอะ กินอย่างไรกันพี่พี่ดูสิฉันพูดอะไรไม่ถูกแล้วนางกล่าวด้วยความตื่นเต้นสุดประมาณ สามีอดรนทนไม่ได้จึงชะโงกหน้าไปดูในหม้อที่ต้มเนื้องู แต่แล้วเขาก็อุทานอย่างลืมตัวทอง ทองเทวดาท่านโปรดเราแล้ว ว่าแล้วเขาก็นั่งลงคุกเข่ายกมือไหว้ท่วมหัว กล่าวขอบคุณเทวดาไม่หยุดปาก ภรรยาก็ทำตามบ้างแล้วพูดขึ้นว่าแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปล่ะพี่ โธ่ง่ายจะตายไป เราก็เอาไปขายที่ร้านช่างทองที่ตลาดเราก็ไม่อดตายแล้ว ต่อไปนี้เราจะรวยกันใหญ่น้องเตรียมตัวไปกับพี่เถอะเราจะได้เลยไปกินข้าวที่ตลาดด้วยกัน ครั้นแล้วสองสามีภรรยาก็จัดแจงนำทองบางส่วนไปขาย และนำเงินไปซื้ออาหารและสิ่งที่จำเป็นสำหรับเอาไว้ใช้ ด้วยทองก้อนนั้นเองสามีภรรยาก็เปลี่ยนฐานะเป็นเศรษฐีทันที กิตติศัพท์ความมั่งมีของสามีภรรยาคู่นี้ เล่าลือกันต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งข่าวนั้นไปเข้าหูพี่สาว วันหนึ่ง พี่สาวก็ไปที่บ้านของสามีภรรยาคู่นั้นทำทีว่าจะไปเยี่ยมเยียน แต่ความจริงต้องการจะไปดูให้แน่ชัดว่าสองคนนั้นรวยจริงหรือเปล่า และรวยเพราะเหตุใด เพราะเมื่อ2-3 วันก่อนยังมาอ้อนวอนขอข้าวจากตน ครั้นเมื่อมาถึงบ้านน้องสาว ก็แกล้งทำดีด้วยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆ ขณะเดียวกันตาก็สอดส่ายดูความเป็นอยู่ของบ้านนั้น เห็นข้าวของต่างๆล้วนแล้วแต่มีราคาวางอยู่มากมาย ก็แน่ใจว่าน้องสาวของตนเป็นเศรษฐีจริงๆจึงออกปากถามน้องว่าร่ำรวยมาได้อย่างไร น้องสาวก็เล่าความจริงให้ฟังทุกอย่าง พี่สาวได้ฟังดังนั้นก็รีบกลับบ้านทันที แล้วหามีดเล่มหนึ่ง เตรียมออกป่าด้วยความโลภคิดจะมั่งมียิ่งกว่าเดิม โดยจะไปหาเนื้องูมาต้มแบบน้องสาวบ้าง ครั้นเมื่อไปถึงป่าก็เห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งเลื้อยผ่านไป นางก็รีบเข้าไปเอามีดสับท่อนหางของงูทันที แต่ทว่างูนั้นหาใช่งูที่เทวดาแปลงตัวมาไม่ ดังนั้นเมื่อได้รับความเจ็บปวดมันจึงโกรธแค้นหันขวับมากัดและรัดตัวนางเข้าเต็มที่ นางถึงแก่ความตายทันที พอรุ่งเช้า ชาวบ้านแถบนั้นเข้าป่ามาหาของไปขาย ได้มาพบศพของนางเข้า จึงนำข่าวนี้ไปบอกกับน้องสาว เมื่อน้องสาวและสามีออกมาพบศพของพี่สาวนอนตายอยู่ เห็นในมือถือมีดอยู่ด้วย และมีท่อนหางงูตกอยู่ในบริเวณนั้น ก็เดาเรื่องได้ถูก น้องสาวจึงพูดพึมพำขึ้นว่า ไม่ควรเลยที่จะต้องตายอย่างนี้ นี่แหละนะโบราณกล่าวไว้ โลภมากมักลาภหาย ครั้นแล้วสองสามีภรรยาก็ช่วยกันนำศพพี่สาวไปจัดการตามประเพณี และอยู่กินด้วยความสุขตลอดมา